เกียร์ CVT ไอ้ที่ตัวส่งกำลังไปที่ตัวท้าย แต่ตัวที่ส่งกำลังตัวต้นจริงอีกชุดหนึ่ง วิ่งแข็งมาก อันนี้มันก็จะหุบลง คือสายพานจะเล็ก ปัญหาที่เจอเนี่ยหน้า โดนสายพานกิน ถ้ามันเกิดการติดขัดก็ อย่างนี้ อันนี้คือสายพาน มันจะลอยเรียงอยู่บนลวด สองเส้น จะมีลูกศรบอกใส่หมุนทางไหนทางไหน จะมีติ่ง มันจะใส่ชนกันไม่ได้ เนี่ย เลยติ่ง ต้องเรียงให้ถูก เรียงลักษณะทางเดียวกัน อย่างนี้ แล้วก็แรงมัน นี่แค่ลมนะ เอาเลย ลมนะ แล้วน้ำมันจะขนาดไหน มันกระชากสามารถกระชากสายพานขาดได้ อันนี้ เดี๋ยวครับ ทำให้ดูความแรงมัน ลมอัด ไม่ได้จ่อเลยนะห่างๆมือแตกอะ น้ำมันจะส่งเข้าทางนี้เพื่อจะ ขยายหรือหุบชุดนี้ ให้ส่งตัวปูน ถ้ามีการติดขาดเกิดขึ้น ลวดเส้นนี้ ก็ขาดมาก็จะกลายเป็นเศษอย่างนี้444ชิ้น นี่มีรอยสึก เนี่ยมีกินบะสึกมันจะคมมากเลย อันนี้ของ K310 อันนู้น 4G18 กำลังรื้ออีกลูก ตัวนี้ก็ เดี๋ยวประกอบตรงนี้รออะไรนี่มา วิธีใส่สายพานง่ายๆ ขัดไม่ลงแล้วก็ใส่จะมีระยะหย่อนแล้วค่อยตีออก เนี่ย เดี๋ยวของมือ